สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิงงัวท้อง 8 เดือนครับพี่น้องครับ น่าเลี้ยงสุดๆ นะครับแม่นี่ครับ หนังหนาๆ เชื่องๆ ครับ สูง 125 ครับพี่น้องครับ เสาร์วันที่ 16 แล้วเด้อครับพี่น้องครับ ไผสิโชคสิหมานครับ มาลุ้นกันครับตอนแลงครับ หนังหนาดีเชื่องดีครับแม่นี่ครับ เปิดไว้ 18,000 ครับพี่น้องครับ ส่งฟรี 200 โลไปเลยครับมื้อนี้ครับ สนใจโทรหาบ่าวตึ๋งนะครับเด้อ งัวน่าเลี้ยงสุดๆ ครับ ฮู้เชื่อง ผู้เฒ่าเลี้ยงได้ เด็กน้อยจูงได้ครับตัวนี้ครับ บ่ดื้อบ่ซนนะครับเด้อ บรรยากาศช่วงเช้าครับ เสาร์วันที่ 16 สิงหาคมครับพี่น้องครับ นมสี่เต้าครับ ถกถอนประกันให้ครับ ประกันท้องครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ เห็นคลิปบ่าวตึ๋งแล้วฟ้าวโทรมาเด้อครับเด้อ งัวน่าเลี้ยงท้องครับ ราคา 18,000 ครับพี่น้องครับ 18,000 น่าเลี้ยงสุดๆ ครับแม่นี่ครับ ท้องอ้างลางครับ พุ้นนะครับ ท้องว่าแม่นงัวแฝดพุ้นเนี่ยครับ เพศสีดำครับ โคนหางใหญ่ครับ กกหางใหญ่ดีครับพี่น้องครับ พุ้นนะครับ เบิ่งกกหางครับ ปาดกกหางครับ เบิ่งครับ เพศสีดำๆ ครับ พุ้นนะ ฮู้ตัวละครับ ฮู้แฮงครับ นมสี่เต้าครับ เบิ่งครับ ใหญ่ดีนะครับ เชื่องดีครับ บ่เตะแล้วก็บ่ถีบครับ น่าเลี้ยงสุดๆ เด้อครับเด้อ สำหรับผู้ใดย้านงัวครับ เบิ่งโคนหาง กกหาง อู้ เป็นผัวเลยครับ ท้องอ้างลางครับพี่น้องครับ 18,000 ส่งฟรี 100 โล มื้อนี้แถมอีก 100 โล เป็น 200 โลไปเลยครับ เบิ่งครับ ตอนซ้อนครับ อู้ย งัวน่าเลี้ยงสุดๆ เลยครับ ราคาหมื่นกว่าบาท ท้องแก่ๆ ครับ ตัวนี้ถือว่าไข่ครับ สดเป็นสดครับ หนังหนาๆ เชื่องๆ ครับ สนใจโทรมาครับ คุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปนี้แล้วครับ เล็บงามนะครับเด้อ กีบเล็บข้อเท้างามดีครับ เบิ่งครับ พุ้นนะ พุ้นนะ จมูกสีดำ บ่ฉีกบ่แหว่ง พุ้นนะ ปากใหญ่ๆ กินหญ้าก็เก่ง กินเฟืองก็ดีครับ โพนใหญ่แฮง โอ้ย ท้องแก่ๆ ครับ 8 เดือน พุ้นนะครับ ยันสวงดุกดิกดุกดิกเลยครับ เพจบ่มีฮอยหยิบเด้อครับเด้อ เพจบ่มีฮอยหยิบ มดลูกดีเบิดครับ พุ้นนะ ดำปื้อๆ โคนหางใหญ่ๆ ตาดหลังกว้างๆ เอาไปรุ่นแฝดครับพี่น้องครับ ท้องออกสองข้างเลยครับ 18,000 ส่งฟรี 200 โลไปเลยครับ มื้อนี้ครับ ใครเห็นคลิปนี้โทรด่วนนะครับเด้อ หูแฮง ผู้เฒ่าเลี้ยงได้ เด็กน้อยเลี้ยงดี บ่มีดื้อ บ่มีซน สนใจโทรหาบ่าวตึงได้เลยครับ งัวเป็นตาเลี้ยง เป็นตาเลี้ยงครับ เลี้ยงง่ายครับ งัวทรงนี้ ลักษณะนี้เลี้ยงง่าย นิสัยฮู้ เข้าเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว พุ้นนะ เบิ่งครับ มือเดียว นิ้วเดียวก็อยู่ โอ้ หูแฮงเนาะอีหล่าเนาะ ไผเนาะสิเป็นเจ้าของเนาะ ขอให้เจ้าของเห็นแหน่เด้ออีหล่าเด้อ สิเอาอีหล่าไปเลี้ยง เจ้าของที่แท้จริง ขอให้เห็นคลิปนี้ครับ แล้วก็ซื้ออีหล่าไปเลี้ยง งัวเป็นตาเลี้ยงปานนี้ 18,000 ส่งฟรี 100 โล มื้อนี้แถมให้อีก 100 โล เป็น 200 โลครับ พิกัดอยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ พู้นนะ อู้ คักแล้ว คักแล้ว พู้นนะ โพดแล้ว โคนหาง กกหาง เบิ่งเพศให้นำ บ่มีฮอยหยิบ มดลูกดีเบิดครับ สวงบ่สุดบ่จม สวงน่ะมีแต่ลูก พี่ ลูกยันสวงอยู่ตุบๆ อยู่ พี่น้องเห็นคลิปนี้โทรด่วนครับ เดี๋ยวบ่าวตึงแล่นไปส่งคราวเดียว สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ